ขอโทษนะคะครูใหญ่ พวกเราไม่เห็นด้วยกับการประท้วงค่ะ
มีนักเรียนไม่เห็นด้วยด้วยนะคะ
นอกจากรัศมีจันทราแล้ว ทุกคนพอใจแล้วเหรอ ที่โรงเรียนจะถูกย้ายไปอยู่นอกเมือง ซึ่งไกลจากที่นี่มาก ถ้าไม่มีใครตอบ ครูบัววันก็ต้องตอบ เพราะครูบัววันเป็นคนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการประท้วงในครั้งนี้
ครูใหญ่คะ
ไม่ต้องพูดเลยรัศมีจันทรา เพราะคำพูดของเธอไม่มีน้ำหนัก เธอมีส่วนได้ส่วนเสียกับการย้ายโรงเรียนครั้งนี้
รัศมีจันทรา ครูใหญ่คะดิฉันคิดว่าควรจะฟังนักเรียนพูดนะคะ เพราะว่านักเรียน จะต้องถูกย้ายไปอยู่ที่นู่นค่ะ
แล้วครูบัววันเองไม่ต้องย้ายเหรอ เอาล่ะครูไม่ว่าอะไรนะ ที่พวกเธอคิดต่างจากครู เพราะครูรู้ว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง และเหตุผลนั้นก็ไม่มีถูกไม่มีผิด ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ครู ในฐานะครูที่เห็นต่างจากพวกเธอ ครูอยากให้พวกเธอรู้ว่า ครูไม่ได้คิดแค่ว่าผลกระทบต่อนักเรียนจะเป็นยังไงแต่ครูคิดไปถึงเรื่องอื่นด้วย
เรื่องนี้ไม่ได้กระทบแค่นักเรียนอย่างเดียวแต่ว่ามันกระทบกันไปหมด ทั้งด้านครอบครัวของนักเรียนก็ด้วย ทั้งด้านเศรษฐกิจคือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ทั้งด้านสังคมเพราะว่าครอบครัวต้องใช้เวลาเดินทางไปกับโรงเรียนมากขึ้นทำให้มีเวลาอยู่กับครอบครัวน้อยลง มันทำให้เมืองเจริญก็จริงนะคะ แต่ว่ามันมีผลกระทบทางลบกับผู้คน
นอกจากรัศมีจันทราแล้ว นักเรียนคนอื่นมีอะไรจะพูดไหม
หนูคิดว่าศูนย์การค้าทำให้คนมีงานทำและคนมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
กมลวรรณก็พูดถูก แต่ครูว่า ศูนย์การค้า น่าจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ส่วนโรงเรียนของเราน่าจะอยู่ที่เดิม